สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปการทำนายดวงความรักของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ สำหรับคนที่รอคนรักเก่าว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะวนกลับมาไหมในเดือนเมษายนนี้นะคะ สถานการณ์ความคิดและความรู้สึกของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ และการทำนายก็เป็นการทำนายโดยรวม ไม่ได้ระบุหรือเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นมันจะไม่แม่นยำสำหรับทุกคนนะคะ ดังนั้นขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เรามาดูสถานการณ์คนรอกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ หกเหรียญ เจ็ดไม้เท้า สิบถ้วย Hermit Nine of Wands นะคะ คุณอาจจะดีลลิ่งกับชาวธาตุไฟ นะคะ ชาวธาตุไฟเนี่ย ที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ เมษ สิงห์ หรือธนูนะคะ เอ่อ ตรงเนี้ย นะคะ สถานการณ์ของคุณนะ จะเหงาเหงาหน่อย คิดถึงเขาอะ คิดถึงช่วงเวลาที่เราเคยแฮปปี้ เคยมีความสุขกัน แต่ มันเหมือนกับว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันจะมีอุปสรรค <coughs> กั้นกลางระหว่างกันอยู่นะคะ เช่น เอ่อ คุณอาจจะรู้ว่าเขาน่าจะมีคนคุยอยู่ นะคะ เขาจะมีคนคุยอยู่ หรือคุณอาจจะมีคนเข้ามา หรือเป็นคนรอบข้างก็ตาม เพื่อนพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่รู้สึกว่า มัน มันอาจจะ เป็นอุปสรรคอะ ใน ในการที่คุณจะกลับไป เขาอาจจะไม่ชอบคุณ คุณ เอ่อ เพื่อนคุณอาจจะไม่ชอบเขาอะไรลักษณะนี้ทำนองนี้นะคะ เอ่อ เป็นลักษณะของการหันหลังกันอยู่อะนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ เรามาดูนะคะ สถานการณ์คนรักเก่าของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง ณ ตอนนี้ เดวิลค่ะ เออ เขามีคนคุยจริงๆ สามดาบนะคะ Queen of Cups สองเหรียญ The Empress เขามีตัวเลือกค่ะ เขามีคนที่เขารู้สึกดีด้วยสองคน หรือคนที่เขาคุยอยู่ตอนนี้เป็นคนที่มาจากการรักซ้อน ในอดีตนะคะ เป็นรักสามเศร้า เป็นรักซ้อนที่ ที่เคยเกิดขึ้นนะคะ เนี่ย ลังเลสองจิตสองใจนะคะ เขาน่าจะมีคนคุยอยู่ตอนนี้ อ่ะ ชัดเจนแน่นอนจุดหนึ่ง สองคือ นะคะ น่าจะเป็นคนที่มาจากรักซ้อนที่ผ่านมาด้วยส่วนหนึ่ง นะคะ บวกกับว่า มีมากกว่าหนึ่งคน คนที่เขากำลังคุยหรือกำลังเดทกำลังศึกษาดูใจอยู่ต่างๆก็ตามนะคะ จุดนี้มั้งที่คุณไปรู้มา แล้วมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าอ่า มันอาจจะไม่ง่ายที่คุณจะทักไปที่คุณจะ แสดงความรู้สึก ดีๆ ความรักหรือความคิดถึงต่างๆให้เขาอะนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ เรามาดูนะคะ ความรู้สึก <clears throat> เขาล่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขายังรักคุณอยู่ไหม คิดถึงคุณบ้างหรือเปล่า โอ้ Nine of Swords หก หกเหรียญนะคะ The Moon Ace of Cups ห้าดาบ ถามว่าคิดถึงไหม มันจะเป็นความคิดถึงในลักษณะที่ เอ่อ นึกถึงเรื่องราว ที่เราเลิกลากัน ที่เรามีปัญหาที่เราทะเลาะกัน จิตใจเขายังไม่โอเคอะ ที่ ที่จะคุยหรืออะไรกับคุณมากมาย ถามว่าที่ผ่านมาเขาให้อภัยนะ หรือให้อภัยกันอะ ก็คือแบบว่าไม่ติดค้างอะไรหรอก เหมือนจะเป็นเช่นนั้น แต่ลึกๆข้างในแล้วเขายังรู้สึกผิด อ่า ส่วนหนึ่ง รู้สึกผิดอยู่ รู้สึกว่า อ่ะ มัน มันมีอะไรที่มันไม่โอเคเกิดขึ้น ในใจลึกๆเขายังเป็นด้านลบอยู่หน่อยนึงนะคะ ไม่พร้อมคุยต่างๆก็ตามนะคะ ฟีลลิ่งเหมือนจะพยายามที่จะไม่สนใจ แต่เขาก็ยังมีเศษเสี้ยวของความแคร์ ยังมีห่วงใยบ้างแหละ มีบ้างนะคะ แต่ไม่ถึงขนาดแบบว่าคิดถึงรักอยากกลับมาขนาดนั้นเนาะ โอเค แล้วคุณล่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา หกดาบ เดวิล คุณอยากผูกพันกับเขา อยากอยากที่จะคุย อยากสื่อสาร เดิน move on มาแล้วแหละ แต่ว่าความคิดถึงแล้วก็ ความรู้สึกที่แบบ อยากกลับไปอ่ะ ค่อนข้างสูงนะคะ ยังมีความผูกพันเนี่ย ยังคิดถึง ยัง ยังโหยหา นะคะ อยากจะให้อภัยนะ มันตัดไม่ได้อะ ความรู้สึกของคุณอะเป็นฟีลที่แบบ ไม่รู้ทำไมจะตัดยังไงก็ตัดไม่ขาดสักที อยากจะกลับไปอยู่นั่นแหละ เหมือนมีอะไรสักอย่างมาดึง มาดึง มาดูดใจคุณเกี่ยวกับเขาอยู่ตลอดเวลา นะคะ อืม ทีนี้เรามาดูซิ ว่าถ้าคุณ ส่งข้อความไปสำหรับคนที่ยังไม่ได้บล็อก ถ้ามีการส่งข้อความกันหรือโทรคุยกันเนี่ย ส่งอีมงอีเมลใดๆก็ตามนะคะ เขาจะมี reaction ยังไง จะมีการตอบกลับอย่างไรนะคะ จะคุยกับเราบ้างไหม เรามาดูสิ Page of Cups นะคะ สิบถ้วย Nine of Swords เขาจะมีกำแพงกับเราหน่อยนะ นะคะ เขาจะมีกำแพงกับเราหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นความเย็นชา เป็นความที่อาจจะไม่เหมือนจะไม่อยากคุยกับคุณนั่นนี่นะคะ แล้วเขาจะรู้สึกว่า อาจจะไม่ work นะ สำหรับ สำหรับชาวกรกฎถ้าจะทักไปในช่วงนี้นะคะ จากไพ่เราไม่ค่อยโอเค ต่อไปค่ะ เรามาดูซิว่าความคิด เขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดว่าคุณเป็นคนยังไงที่ผ่านมา เขาคิดว่าคุณเป็นคนยังไง Page of Swords สี่เหลี่ยมคนขี้หึงมาก ใช้อารมณ์ ขี้งอน ขี้หงุดหงิด ขี้น้อยใจ สารพัดขี้ต่างๆ นะคะ แล้วรู้สึกว่า เขารู้สึกว่ามันเป็นความน่าเบื่อหน่ายจากที่ผ่านมา ที่ที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนขี้หึงยังยึดติดอยู่อีกเหรอ นั่นนี่ ทั้งที่ สถานการณ์หรือเรื่องราวมันไม่ค่อยที่จะเป็นด้านบวกเยอะสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นด้านแบบคำพูดที่มันทิ่มแทงใจกัน ความเป็นเด็ก ความดื้อรั้น ความเอาแต่ใจ ความที่แบบว่ามีจุดยืนของตัวเองสูงอะ อืม แต่ก็เป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่ในระดับหนึ่งทำงานเก่ง แต่ในเรื่องราวของความรักสำหรับความคิดของเขา เขารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ อืม มันยังไม่ใช่สำหรับเขาเท่านั้นเองนะคะ อือฮึ ต่อไปค่ะ จะ คืออ่านตามไพ่นะคุณ คุณอาจจะฟังแล้วคุณอาจจะรู้สึกแย่ก็มองไปว่ามันไม่ใช่คลิปของคุณก็แล้วกันนะคะ จะได้ไม่มีดราม่ากันเนาะ โอเค ต่อไปค่ะ ชาวกรกฎคนรอเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป ห้าดาบ ยังไม่ขาด ยังไม่ขาด ยังเหมือนมีอะไรบางอย่างมาดึงดูดใจของคุณนะเกี่ยวกับคนเก่า ยังตัดเขาไม่ขาดสักทีนึงอ่ะ ยังเสียใจ ยังจมอยู่ตรงนั้นอยู่เลยเนี่ย ยังแบกเขา แบกความรู้สึก แบกทุกอย่างเนี่ยไปกับคุณเดินหน้าต่อด้วยความ กดดัน ด้วยความอึดอัด ด้วยความไม่แฮปปี้ บางทีคุณอาจจะต้องปลดปล่อยบ้าง ปล่อยวางบ้างนะคะ แล้วเจอเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆบ้าง จะดีที่สุดนะคะ เรามาดูไพ่ความรักสิ ไพ่ความรักจะบอกอะไร กรกฎกับคนรักเก่า Reconciliation เออ Release your ex Getting to know each other เดี๋ยวมันจะมีคนบางคนในอดีตที่อาจจะไม่ใช่แฟนเก่า แต่อาจจะเป็นเพื่อนเก่าๆ หรือคนที่คุณเคยรู้จักกลับมา เพื่อที่จะเรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่ง แต่มันมี Release your ex พูดง่ายๆว่าสำหรับคนรักเก่าบางคนที่ เขา เดินจากคุณไปด้วยบุคคลที่สามเนี่ย ให้คุณเอาเขาออกไปเถอะจะดีที่สุดนะคะ ก็คือละทิ้งเขาไปเลยนะคะ มันถึงเวลาที่คุณจะเคลียร์พลังงานภายในของคุณนะคะ เคลียร์อะไรที่คุณแบก อะไรที่คุณยังยึดติดอยู่เหล่านี้นะคะ เคลียร์แล้วก็ พยายามอยู่กับตัวเอง พยายามที่จะแฮปปี้กับปัจจุบัน เคลียร์จากที่มันเป็นสีดำๆสีเทาๆอย่างเงี้ยให้มันเป็นสีขาวให้ได้มากที่สุดนะคะ เรียนรู้กับมันค่ะ แล้วคุณก็จะผ่านมันไปได้นะคะ สำหรับเดือนนี้ของชาวกรกฎเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเคลียร์ energy เกี่ยวกับคนเก่าที่เขาจากคุณไปด้วยลักษณะของบุคคลที่สามรักซ้อนนะคะ โอเคต่อไป โอเค เรามาดู สิบสอง ราศีนะคะ เมษถึงมีนราศีใดมีโอกาสวนกลับมาหาชาวกรกฎบ้าง โอเค เรามาดูสิ ชาวเมษ ชาวเมษจะวนมาไหม มีโอกาสไหม สักนิดนึงนะคะ เรามาดูสิ Chariot สองดาบ น่าจะยังนะคะ บวกกับว่าเขามีการ move on เดินหน้านะคะ เดินหน้ามีคนกำลังคุยคุย คุยคุยดูดูกันอยู่ เขามีคิดถึงบ้างแหละ แต่ก็ไม่ได้เชิงที่แบบจะกลับมาในเดือนนี้นะคะ ต่อไปค่ะ พฤษภ พฤษภจะกลับมาไหมคะ เก้าไม้เท้า อืม สองดาบอีกแล้ว น่าจะยังไม่กลับนะคะ จากที่ดูดูแล้วอะ เขาเหนื่อยกับชีวิตเขา เขาเหนื่อยกับการแบบมีการง้อหรือดึงดันกันจากที่ผ่านมา ตอนนี้เหมือนจะมีกำแพงด้วยนะคะ อาจจะมีการบล็อกกันใดๆก็ตาม ต่อไปเมถุนค่ะ เมถุนจะกลับมาไหม หกเหรียญ King of Swords The World เขา let it go ค่ะ แต่เขาก็ยังมีความรู้สึกห่วงใยคุณอยู่นะ อย่าแค่หลายๆส่วนนะคะ แต่ด้วยด้วยความที่ เขาพยายาม let it go อะ เริ่มต้นใหม่จะดีที่สุดนะคะ ต่อไปค่ะ กรกฎ กรกฎกับกรกฎ นะคะ Hierophant โอเค ยังไม่กลับนะคะ เขาพยายามแฮปปี้ เขาพยายามที่จะปลงปล่อยวางกับอดีตเรื่องระหว่างเราสองคนนะคะ ต่อไปสิงห์ค่ะ สิงห์จะกลับมาไหม สิงห์ High Priestess Strength นะคะ สามดาบยังไม่กลับนะคะ เขามีคิดถึงคุณบ้าง แต่ก็เก็บความคิดถึงรู้สึกนั้นเอาไว้ข้างใน เพราะว่าเขายังรู้สึกเหมือนแบบสามดาบมันยังปักอกเขาอยู่เลยนะคะ ความเสียใจ ต่างๆ แล้วก็ เรื่องราวที่มันฝังใจระหว่างเราสองคน เขายังไม่คลีน ยังไม่เคลียร์ทุกอย่างนะคะ โอเค ต่อไปกันนะคะ กันจะกลับมาไหม กันย์จะกลับมาไหม หกดาบ สองเหรียญ เขาจะมีคนคุยอยู่นะตอนนี้นะคะ เขามีคิดถึงคุณบ้าง แต่เขาลังเลว่าเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณหรือเปล่านะ เขาเองก็ไม่แน่ใจไม่ชัวร์ แต่คิดถึงแหละ มันมีอยู่แล้วนะคะ ระหว่างคนใหม่กับคุณ เขากำลังลังเลสับสนอยู่ว่า เขาจะเดินหน้าหรือถอยหลังดีนะคะ ต่อไปค่ะ ตุล ตุลจะกลับมาไหม สามถ้วย สามไม้เท้ารอไปก่อนนะคะ เขายังไม่กล้าค่ะ เขายังไม่กล้าพอที่จะ กล้าก้าวหรือว่าติดต่อหรืออะไรกลับมาทั้งนั้นนะคะ ยัง ยังต้องใช้เวลา ยังต้องรอ หรือเขาอาจจะมีลักษณะของทางเลือกว่าเขาจะไปทางไหน เขาจะมาหาคุณ หรือเขาจะอยู่ที่เดิม หรือเขาจะก้าวไปข้างหน้า เขายังสับสนอยู่นะคะ บวกกับเขาเอง จริงๆแล้วเขาก็ยังยึดติดกับอดีตระหว่างคุณกับเขาเหมือนกันนะคะ ต่อไปพิจิก พิจิกจะกลับมาไหม อืม Wheel of Fortune กลับมาค่ะ มีโอกาสที่จะได้ยินข่าวคราวนะคะ มีโอกาสที่จะได้ติดต่อสื่อสาร ได้วนกลับมานะคะ ต่อไปค่ะ ธนู ธนูจะได้กลับมาไหม หกไม้เท้าค่ะ มีโอกาสได้วนกลับมานะคะ มีโอกาสที่จะได้วนกลับมา แต่ตอนนี้มันเขาจะต้องชั่งใจก่อนว่าเขาจะมีความกล้ามากพอไหม บวกกับว่าเขายังลังเลใจกับอะไรหลายๆส่วนอยู่ เรื่องราวของเขาที่จะกลับมาเนี่ยอาจจะเป็นช่วงปลายเดือนหรือไม่ก็เดือนหน้าเลยนะ เรื่องนี้ใช้เวลานิดนึงนะคะ ต่อไปค่ะมังกร มังกร สี่ดาบยังนิ่งอยู่นะคะ เหมือนว่าเขาอะเริ่มต้นใหม่ move on แล้วนะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการ healing ใจเขา เขาจะนิ่งเงียบหรือไม่มีการแบบว่าอัปเดตอะไรเท่าไหร่เกี่ยวกับชีวิตหรือว่าเรื่องราวของคุณ หรือถ้าคุณทักไปเขาอาจจะนิ่งนะคะ ด้วยความที่ว่าอย่างที่บอกว่าหนึ่งคือเขาเริ่มต้นใหม่บวกกับเขากำลังศึกษาดูใจหรือคุยคุยกับใครอยู่นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ กุม กุมจะกลับมาไหม กุม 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 ใบเดิมเลย สี่ดาบหกเหรียญนะคะ Strength ยังไม่กลับนะคะ เขายังแคร์ เขายังรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยคุณ แต่ว่าลักษณะที่จะวนกลับมาก็มองว่ายัง ด้วยความที่ตอนนี้นะคะ เขาโฟกัสไปในส่วนอื่นมากกว่าส่วนของเรานั่นเอง ต่อไปค่ะ มีน มีนจะกลับมาไหม Page of Wands ห้าดาบ ไม่กลับค่ะ ยังไม่กลับนะคะ บวกกับว่าถ้าคุณทักไปเขาจะเฉยชาเหมือนไม่สนใจ อืม เขายังหันหลังให้กับเราอยู่นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ คลิปของชาวกรกฎก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ